คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียรอบค่ำเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียมีข่าวดีเด้อค่ะท่านผู้ชม สินำตัวเลขหางเดียวเม็ดเดียวงบหน่อย งบหลายกะจัดค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังในตัวเลขของ เพิ่นน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณในตัวเลขของ อ้ายมาจากอำเภอเพชรค่ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ กะให้ถูกหวยเด้อค่ะงวดนี้ ทองในใจว่าขอให้ถูกให้ปลดหนี้งวดว่างหันค่ะ <laughs> ทั้งได้กำไรเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันความเป็นมาของตัวเลขเพิ่นแม่ค่ะ เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่เพิ่นมาจาก อำเภอเพ็ญพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อัน เพิ่นไปนั่งเอาไปกัน เป็นคณะหั่นล่ะค่ะ
ครับ
งวดแรกเพิ่นไปนั่งได้068
สามตัวเลยตัวนี้
สามตัวเลยซัดพร้อมเพิ่นว่านั่งแล้วเพิ่นก็ออกหนีมาล่ามาเลยค่ะ เพิ่นว่าสิโทรหาน้ำเชียเพิ่นก็ลืมค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า อันนี้ก็ผ่านไปบ่เป็นหยังเนาะ
ครับผม
ค่ะอันนี้คือหยิบยืมมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องว่าออกแล้วจะค่อยมาเว้าให้กันฟังก็แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนเพิ่นก็อยากรู้เนาะย้อนหลังมันเป็นจั่งใดค่ะบางคนก็บ่อยากรับฟังย้อนหลังมันเป็นจั่งใด
ครับ
ค่ะโอ้รถก็ตกตะลุกคักเนาะ
อีหยังล่ะตะลุก
ทางลาดยางคือมาเหิมๆคักแท้ห่านี่ โอ้ เอาค่ะเพิ่นไปนั่งเอาคืนวันพระ
สิเลี้ยวเลยบ่ล่ะนี่
ค่ะ อ๋อ รถมันหลายยามคะแลง
เดี๋ยวเด้อครับ
เอาลบไปเลย
กลับบ้าน
ค่ะ สิ เมื่อเฮียนเด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้น้ำเชี่ยเพิ่นได้068เลยบ่ งวดบ่หัน
068
แหม่
เพิ่นก็ว่า068เพิ่นอยากอายดิเพิ่นบ่อยากให้ละโทร
บ่ให้สัมภาษณ์
บ่น้ำเชียว่าอายอันคือว่า เว้าแหน่เว้านำน้ำเชียแหน่ เพิ่นว่าอายอยากอายแม่ว่าซั่นเด้ค่ะท่านผู้ชม บ่เป็นหยังค่ะเอาตัวเลขมาว่าแต่เข้าพี่น้องเพิ่นก็ดีใจแล้ว
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณอ้ายเพิ่นพร้อมล่ะค่ะกับทีมงานเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปนั่งเอาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม รถเลี้ยวก่อน เบิ่งซอยกันจักบาทเกินค่ะ
เบิ่งซอยกันเด้อ <laughs> หูไวตาไว
ค่ะ
รถใหญ่มาบังให้บาดนี้
รถใหญ่ก็มาบังเธอเลยอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าถ้ารถใหญ่ไปเฮาก็ไปได้เด้
ค่ะ
คุ้มครองไว้
เดี๋ยวให้เขาเจ้าไปก่อนรถใหญ่ ให้เจ้าขอไปก่อนค่ะ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาคุ้มครองคุ้มกันไว้ก่อน
อันข่าวดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ลืมเว้าให้ฟัง
ว่า
พ่อหลวง เอาสิมีข่าวดีไวๆ เด้อค่ะ เดี๋ยว ถึงว่าตามนำเพิ่น งวดแรกบ่เข้า งวดสองยาวมันก็เข้าคือเก่าเนาะพ่อหลวงเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์สิมานำเสนออีกคลิปหน้าเด้อค่ะ อัน เดี๋ยวเด้อเฒ่า เดี๋ยวเด้อ ไป
เด้อ ไป คันนี้ไป
เพิ่นได้มาตัวนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม 83 ค่ะ เพิ่น
83
แม่น อ้ายเพิ่นบอกว่า ชัดเจนชัดแจ๋วเลย น้ำเชียร์ว่าซั่นเด้ 83 ตัวเดียว อันน้ำเชียร์ก็เลยว่า เอางวดก่อนคือได้อันสามตัวอ้าย 068 งวดนี้ก็ได้สามตัว แต่ว่าตัวที่สามมันเป็นล่างๆ ค่ะท่านผู้ชม อัน 832 ไหม สองมันเป็นล่างๆ เพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยบ่กล้าสิว่าเต็มที่เห็นไหม
ครับ
บ่เต็มร้อยสามตัวนั่น แต่ว่า 83 เนี่ยชัดคักค่ะ เพิ่นไปนั่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม 83 ถ้าเป็นสามตัวก็คือ 832 ค่ะ สองพ่อจางๆ ล่างๆ ค่ะ เอา
ก็งามอยู่เนาะเลขเพิ่น
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม 83 หลายสำนักอยู่ดีเฒ่า
หลายอยู่
หลายอีหลี
ก็หมายถึงที่เขาตามบ่
แม่น หมายถึงที่เขาตาม
พุ้นแล้วตั้งแต่ ปู่อันปู่แม่สอดพุ้นแล้ว
ปู่แม่สอดมาแต่ก่อนหมู่
แม่น แต่ว่ามันเป็นเลข น่าจะเป็น 38 มั้ง แต่จำบ่ผิด เลขกลับกัน
ปู่ให้ 038 แม่นบ่
ครับ ตั้งแต่ถ้าพี่น้อง FC ที่ติดตามก็จะเห็นอยู่เด้อครับผม
ค่ะ
เลขปู่แม่สอดตรงกับอ้าย FC จากอำเภอเพ็ญอยู่ตัวละพี่น้อง
ค่ะ สายอำเภอเพ็ญค่ะ เลขนั่งเอาได้ตัวเดียวก็คือ 83 ค่ะ กลับได้เด้อค่ะท่านผู้ชม มันบ่แม่นเลขคำนวณค่ะ บนล่างก็ได้เด้อค่ะ
หรือว่าสิหยอดสามตัว แต่ว่าสองเพิ่นว่าเลี่ยนล่างเนาะ
สองเลื่อนล่าง
832 ครับผม
ค่ะ 832 83 ชัดเจนค่ะ เดี๋ยว งวดนี้เห็นอันหมอดูเพิ่นว่าน้ำเชียนี่สิมีโชคก้อนใหญ่อยู่ค่ะ แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชี่ยอายุเท่าใดแล้วนี่
38วันที่27เด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดคือสิได้โชคได้ลาภต้อนรับได้แม่ต้อนรับวันเกิดในเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเฒ่าปีที่แล้วนั่นอันเพิ่นว่าข่อยสิดวงดีหลังวันเกิดเนาะพอ1 กุมภามาปั๊บเฮาถูกเลขล่างเทิงบนเลยเนาะ
ครับ
สองตัวสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชมก็ดวงดีคือเพิ่นว่าอีหลีแต่ว่าปีนี้แฮ่งสิดวงดี โอ้ สมพรปากเพิ่นแน่แม่ค่ะ เอ้ามาทางนี้ตัวนี้
พี่สวนไปตัวทีบ
สวนเลนตัวนี้
นี่ก็มาแต่อัดคลิปเด้อครับผมมืดแล้ว
ค่ะกำลังสิเมื่อย
หาวิวให้พี่ให้น้องแล้วครับผมทงหน้าให้เก้าแล้วครับผม
<laughs> โอ้ย
ครับ
อยากเมื่อบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
บรรยากาศมันดี
แม่ย่านางก็ให้เป็นหยังคือบ่ซื้อ
86
เหลืออยู่คู่สุดท้ายออกอีหลีเนาะเฒ่าป๊าดป้ายทะเบียนรถแหม
เสียดายเนาะ
เสียดายค่ะ
สิ้นปีพอดี
เดี๋ยวน้องดุกดิกเพิ่นสิจับให้อยู่ค่ะถ้าเบิ่งเลขบนเพิ่นเด้อค่ะคันมาตัวใดมันสิติดบนเลยตัวหนึ่งถ้าวิ่งนำเพิ่นโลด
เรียกไปแลนจักตัวเนาะเรียกไปวิ่งจักตัว
แม่นมันเข้าทุกงวดแม่เนาะ
แม่น
ค่ะโซกันแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมให้พอมันได้เวลาน้ำเชียก็จักสิเว้าไปจั่งใดค่ะ
ครับ
พี่น้องเพิ่นว่าเว้าไปโลดน้ำเชียอันว่าแต่เลขเข้าเว้าจั่งใดก็ฟังคือเก่า <laughs>
<laughs> ครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่น้องที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ตลอดเนาะค่ะ โอ้ยจั่งใดปีนี้น้ำเชียก็เกาะติดพ่อหลวงจนว่า ถึงไหนถึงกันล่ะค่ะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะ น้ำเชียกำลังใส่แผนสูงอยู่ <laughs> ถูกดีคัก
เอา อันน้ำเชี่ย
ถูกดีคักค่ะ
ทบทวนเลขอันลูกอันพี่อันอ้ายอำเภอเพี้ยนอีกนะ
ค่ะเพิ่นไปนั่งเอาเนาะค่ะเนาะงวดวันที่17มกราคม65เพิ่นได้83ถ้าเลข3ตัวก็คือ832
ครับ
2พ่อล่างๆค่ะ2พ่อล่างๆค่ะท่านผู้ชมคันพ่อล่างๆมันก็แต่ว่ามัน832มันสิตัดเลน82ก็ได้เนาะเฒ่า
ครับ
82 83 83เพิ่นก็ได้อยู่แล้วค่ะ
สิเล่นน้ำเพลินอยู่
หุ้ยบ่ซื้อจั่งใด
<laughs> ของดีเขาแน่ๆอายุน้ำเชี่ยพร้อม
ฝันก็ฝันดีพร้อมแหมเดี๋ยวสิเว้าความฝันให้ฟัง
จั่งใดก็รอความฝันนำเชียร์อยู่เด้อ
พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นถ่าอยู่
ครับ
ถ้าได้ซื้อลอตเตอรี่ไหมค่ะท่านผู้ชม เอาชม สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียร์ในงวดวันที่ 17 มกราคม 65 ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ